มาดูต้มกุ้ง ต้มกุ้ง กุ้งมังกร อะไรก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูก ทุกคน นี่ ตัวใหญ่ๆ ป๊าด ตัวใหญ่มาก นี่ช่วยคอมเมนต์หน่อยเด้อทุกคน คุณยายเรียกไม่ถูก เอาฝนก็ตก นี่ พากันตำส้ม กินช่วงบ่ายสามเด้อทุกคน หิวมากเลย วันนี้ ไปเลาะ จะไปตำโรงรถนะ พอละแค่นี้แหละ เยอะ ใส่สองเม็ด มะนาว ใส่มะนาวลงไป ผงนัว ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะจ๊ะ น้ำตาล น้ำปลา ปลาร้า มะขามเปียกเลย ขาดปูดองไม่ได้ ใส่ไปเลยเนี่ย อืม อืม เอามา ผัดหมี่ มีผัดหมี่ มีกุ้งมังกรแกล้ม แล้วก็นี่ส้มตำ มาจ้าทุกคน แกะเลยนะ เนี่ย แกะเลย กุ้งมังกร เดี๋ยวใส่จานอื่นก่อน ส้มตำนี้ช่วยกินเด้อทุกคน ส้มตำเผ็ดมาก ฉีกกุ้งมังกรเลยเด้อ ต้มจนเปื่อย ขอกินกับมือเด้อ ไม่คิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้ ผักวุ้นเส้น มันไม่ใช่เลย ผักไม่ อืม อืม โอ้ ตัก
ที่ติด
ตัก อืม ถ้าเผ็ดก็กินผัดหมี่ไปก่อน หายเผ็ดกินต่อ เป็นกรดไหลย้อนแต่อดไม่ได้วันนี้ เอาเนื้อเลย มันออกจากช่องแข็งแล้วเอามาต้มอ่ะแล้วก็ เนื้อมันก็เหมือนจะไม่ เนื้อมันเละแต่อร่อยอยู่ อร่อย กินไม่ต้องรีบถ้ารีบแล้วมัน อิ่มไว เผ็ดก็เผ็ดอร่อยก็อร่อย อืม แคบหมู อืม กุ้ง เนื้อล้วนๆเนื้อเยอะมาก ชอบดูดขามัน อืม ตรงนี้เขาจะกินยังไงวะเนี่ย อืม อือหือมันมัน อืม แซะแล้วมันอร่อยแทะแล้วมันอร่อยทุกคน อืม กินยากกินเย็นเหมือนกินปูนั่นแหละ ไอ้ที่เนื้อล้วนๆก็ไม่อยากจะกินนะ อยากมากินนะ ไอ้ที่มันติด แซะแซะ อุ้ยขอช้อนตักก่อนเด้อคนละครึ่งอือหือ เนื้อ พาด สะออนเนื้อเด้นี่เนื้อกุ้งเด้อทุกคน อ่ะ
วุ้ย จีบน้ำมันยาว
อืม จริงๆของดองเขาก็ไม่ให้คุณยายกินนะ เพราะว่า กรดไหลย้อนจะมาใส่ปูดอง เผ็ดก็เผ็ด อืม